สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับผม มาดู เอ่อพามาดูรถไถครับ เพื่อนป๋าเหลาครับคันนี้ เอ่อใครที่เคยติดตามกันน่าจะรู้จักอยู่ครับ รถเพื่อนป๋าเหลาครับคันนี้ เอ่อ เอ็ม แปดห้า ครับ ไถผานสี่ครับ ไถผานสี่ก็ไม่ถือว่าลึกมากครับ แต่ว่าเสียงรถนี่แบบ กระหึ่มเลยครับ คนขับนี่โหดมากคนขับนี่ยอมใจเลย ดูอ่ะโอ้ดูเสียง เอฟ ซี ฟังเสียง อยู่ใกล้ๆนะครับโอ้มาแล้วครับ โอ้ แรงจัดประหลัดบอกโอ้เสียงนี้สุดยอดเลยครับ มาแล้วครับ ป๋านงขาโหดครับเนี่ย โอ้ดูฟังเสียงครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับสังเกตแค่เสียงพอครับ ลั่นมากครับ โอ้ ต้องจูนอีกรถไม่มีแรงเลยเนี่ย เอ็ม แปดห้า ครับวันนี้ เอ่อตอนเที่ยงก็น้ำมันหมดครับ ไปเอาน้ำมันกับแมคโครผมมานี่ โอ้ โอ้มันติดมันติดอ้อยครับ นี่มันติดใบอ้อยครับ มันก็เลยหนืดครับเพราะว่า บางทีบางคนว่าผานสามนี่ไถง่ายไม่ใช่นะครับผมบอกเลยว่าไถยากครับ ยิ่งมีเอ่อใบอ้อยเก่าอย่างนี้นี่ยิ่งโอ้ลำบากครับหนืด ดูอ่ะ โอ้ แก้ว แก้ว นี่ดูดู โอ้ นี่หมดแรงครับหมดแรง โอ้ ฝุ่นคลุบเลยอ่ะ โอ้ สุดยอดครับไปครับไปฟังนู้นที เราไปดูฝั่งนี้บ้างครับ มาแล้ว อันนี้ก็หวานขี้ไก่ไปนะครับเนี่ย โอ้ นี่มันอุ้มมันอุ้มครับดูอ่ะนี่ มันอุ้มใบอ้อยครับมันเลยลงลึกไม่ได้ครับ นี่ โอ้ รถไถนี่ไถพันสามนี่ใช้งานหนักมากครับ โอ้ ผมพามาดูรอยครับลึกไหม ลึกไม่ลึกมาดูกันตรงนี้นะครับ นี่ครับก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับดูรอยแบบ ไม่ถือว่าลึกเท่าไหร่แต่ว่ามัน มันมี ใบอ้อยเก่าแล้วก็ตอเก่าครับมันผ่านมันแบบมันอุ้มอะครับ เหมือนแบบว่ามันไม่ลื่นอะก็เลยทำให้รถหนักครับ พออุ้มไปเยอะๆปุ๊บรถก็ไม่มีแรง ยอดเลยโอ้ โหดครับโหด โอ้ คนขับก็โหดครับรถก็แรงครับโอ้ มาแล้วครับเนี่ย ป๊าด เอา ชมกันแบบใกล้ๆกันมาเลยครับเนี่ย ก็ ถือว่า ยอมใจคนขับเหมือนกันครับทั้งฝุ่นทั้งโอ้ โดดมากครับ นี่ โอ้ ปาด สุดจัดครับดูอะ กว่าจะได้แต่ละรอบครับ ใจแทบขาดครับ ดู ส่งมาเลยครับนี่ ทิ้งผ่านได้นี่เหยียบเลยครับ ดูอ่ะ นี่มาดุ้มใบอ้อยเห็นไหมครับ ติดแล้วครับเนี่ยเห็นไหม ไม่หลุดเลยครับ พอมันไม่หลุดเราก็ต้องยกครับ ให้ยกให้มันออกพอยกให้มันออกมันก็ไม่เข้าอีก เขาก็ว่าเราไถไม่สวยอีก โอ้ลำบากใจครับ เกิดเป็นผู้รับจ้างนี่บอกเลยลำบากใจครับต้องทำให้ถูกใจลูกค้าครับ บางทีเขาไม่เข้าใจกับเรานะ เนี่ยครับคือใบอ้อยแบบนี้มันเยอะจัด เสียงขู่อย่างเดียวเลยครับนี่ รถข้อดีของรถเสียงดังก็ ดีแบบนี้แหละครับ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า <laughs> เราออกแรงเยอะไม่เยอะก็เสียงดังไว้ก่อนครับ <laughs> เจ้าของเจ้าของที่เขาก็จะว่าเราทำงานเต็มที่ครับเพราะรถเสียงดังครับ แต่ถ้ารถท่อเดิมเขาก็ว่ารถไม่ออกแรงครับหรือรถไม่มีแรงครับ <laughs> แมวแมวแมว นี่ครับบ้านผมก็จะเป็นแบบนี้ครับ บ้านอื่นก็ไม่รู้นะครับนะ ก็ มันถือว่าเป็นความเชื่อครับแต่อย่าลืมนะครับว่า เราต้องแยกความเชื่อออกจากความจริงครับความจริงก็คือความจริงครับความเชื่อก็คือความเชื่อ มันมันไม่เหมือนกันนะครับ เอฟ ซี เราก็ต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วย อู้มาแล้วนะ อ่ะมาดูมุมนี้กันบ้างครับ โอ้ มาเต็มที่เลยครับผม โอ้ นี่ โอ้ สุดยอดครับอ้าวโอเคครับก็ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ไงกรุ๊บกรุ๊บครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับช่องเล็กๆของเราครับสวัสดีครับ